และนี่คือ1นาทีมีความรู้ วีรกรรมทหารไทยในสงครามเกาหลี
ถ้าจะพูดถึงวีรกรรมของทหารไทยในสงครามเกาหลี สงครามที่หลายคนอาจไม่ค่อยได้ยินชื่อ แต่เป็นหนึ่งในสงครามที่ทำให้ทหารไทยได้แสดงความกล้าหาญในระดับโลก ในปีพุทธศักราช 2493 หลังจากที่เกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้ ไทยได้ตอบรับการเรียกร้องของสหประชาชาติ และส่งทหารไปช่วยต่อสู้เพื่อปกป้องเสรีภาพของชาวเกาหลีใต้ กองทัพไทยส่งทหารไปปฏิบัติภารกิจจำนวนกว่า 1,200 นาย โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างชื่อเสียงให้ทหารไทยคือยุทธการพ็อกช็อปฮิลในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2496 การรบที่พ็อกช็อปฮิลนั้นรุนแรงและโหดร้ายมาก ทหารไทยต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงจากฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าจะมีกำลังน้อยกว่ามาก แต่ทหารไทยก็ยืนหยัดอย่างกล้าหาญปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญไว้ได้ ท่ามกลางการโจมตีที่ไม่หยุดยั้ง ความกล้าหาญและความสามัคคีของทหารไทยทำให้พวกเขาได้รับการยอมรับอย่างสูงสุดจากกองกำลังพันธมิตร